ทุกคนคะเรามาเริ่มทำซอสก๊วยเตี๋ยวแห้งกันเลยนะคะ สูตรนี้อร่อยเด็ดนะคะ ทุกคนคะไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยนะคะ เริ่มแรกนะคะ เราก็เตรียมนะคะภาชนะสำหรับ บ้านใครอยากจะใช้ถ้วยนะคะ โถหรืออะไรก็ได้นะคะ ของเราเราจะใช้ประมาณนี้นะคะ ก็คือถ้วยแก้วเนาะที่บ้านใครจะใช้ทัพพีหรืออะไรก็ตามสะดวกนะคะ ทุกคนถ้าทานเยอะก็คือใช้แก้วขนาดใหญ่ก็ได้นะ ส่วนผสมก็คือครึ่งถ้วยนะคะ ก็จะมีซอสฝาเขียวนะคะ ทุกคนคะใส่ไปเลยนะคะซอสฝาเขียวเนาะนี่คือซอสฝาเขียวครึ่งนะคะ จากนั้น น้ำมันหอยก็จะครึ่งถ้วยนะคะ ทุกคนใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยนะคะ จากนั้นนะคะซอสพริกนะคะ ทุกคน1ถ้วยได้แล้วค่ะซอสพริก1ถ้วย เนื่องจากซอสพริกขวดเข้มข้นเราก็เลยเอาใส่น้ำนิดนึงนะคะ พอประมาณเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยค่ะ จากนั้นนะคะน้ำส้มสายชูนะคะ ทุกคนอีก1ถ้วยนะคะ ทุกคนจะใช้น้ำส้มสายชูยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ทุกคนของเราใช้เป็นตัวนี้นะคะ อยู่ในบ้านพอดีเนาะ <laughs> นะคะของตัวนี้นะคะ จะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ เทลงไปเลยค่ะได้ราคา1ถ้วย จากนั้นนะคะทุกคนซีอิ๊วดำหวานนะคะ1ถ้วยหรือถ้าใครกลัวมันดำมากก็ใส่ประมาณค่อนถ้วยก็ได้นะคะ ของเราเราไม่ชอบดำมากเราก็จะใส่ค่อนถ้วยนะคะ ทุกคนเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้นะคะ เราไม่ค่อยชอบดำมากๆเนาะใส่ไปเลยจ้า ถ้วยที่1ที่บ้านเราทานน้ำตาลทรายแดงนะคะ ทุกคนใครจะใช้น้ำตาลทรายขาวก็ได้นะจ๊ะ ถ้วยก็เปิดจากนั้นนะคะ ทุกคนอีกถ้วยที่2เนาะ อีกถ้วยหนึ่งถัดไปนะคะ จากนั้นปิดเตาเลยนะคะ บ้านใครไม่มีเด็กก็เพิ่มพริกลงได้นะคะ แต่บ้านเรามีเด็กทานด้วยนะคะเราก็ ยังไม่ใส่พริกเนาะตอนทำทานเราถึง หม้อเริ่มเดือดแล้วนะคะ ทุกคนแต่ยังใช้ไม่ได้นะคะ ของนวดอีกหน่อยนะคะ ทุกคนคะ หลังจากนวดได้ที่แล้วนะทุกคนนะก็ชิมดูสักหน่อยนะคะ อย่างที่บอกอะค่ะรสชาติจะหวานๆเปรี้ยวๆนะคะเค็มๆเนาะเพราะว่าเป็นซอสสำหรับใส่ก๋วยเตี๋ยวนะคะก็ปิดเตาได้เลยนะจ๊ะทุกคน ก็ไปปรุงอาหารกันเลยนะจ๊ะ ได้เวลาทดสอบแล้วนะคะ ทุกคนคะ ก็อันนี้น้ำที่เราทำไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ ก่อนหน้านี้เนาะเราก็เทเข้าไปนะจ๊ะ นี่นะคะไม่ต้องใส่เยอะนะคะอันนี้เข้มข้นมากดูสิคะความเหนืดของเขาเนาะเหมือนน้ำจิ้มลูกชิ้นเลยค่ะ แล้วก็คนให้ทั่วนะคะ ติดนิดหนึ่งลวกไม่นานเนาะ นี่แหละค่ะเขาก็จะมีหน้าตาเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนค่ะ เราไม่ใส่เยอะเพราะว่าไอ้ที่เราทำก่อนหน้านี้คือเข้มข้นมากๆเลยนะคะทุกคน เนี่ยค่ะมันก็จะประมาณนี้นะคะน่าทานไหมเอ่ยลองไปทำดูนะคะทุกคนค่ะ ไปทานให้อร่อยนะคะทุกคน